โอเคครับ หน้าที่ หนึ่งร้อย วันนี้คุณครูก็ได้เตรียมเอกสารไว้หน้าถึงหน้า หนึ่งร้อย นี้เท่านั้นนะครับนะ หลังจากนั้นยังไม่ได้เตรียมนะครับ ก็ต้องหาเวลาว่างมานั่งเตรียมให้กับลูกๆนะครับ เพราะอยากจะช่วยนักเรียนนะครับ โอเคครับ สโลแกนของช่องคุณครูนั้นยังไม่ได้ทำมานานเลยนะครับนะหลายวันแล้วก็คือ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. นั่นก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจมาเรียนในช่องครูอภินันท์กันเลยนะครับ Look at นะครับก็คือให้ดูไปที่นะครับ the picture รูปภาพ and และ fill in ก็ให้เติมลงไป เติมอะไรลงไปครับ เติม the appropriate words appropriate แปลว่าเหมาะสมนะครับ แปลว่าเหมาะสม word แปลว่าคำศัพท์ เพราะฉะนั้นก็เลยแปลว่าให้ดูที่ภาพและเติมคำศัพท์ที่เหมาะสมลงไปในช่องว่างนะครับ สีนี้รู้สึกว่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีดีกว่า เปลี่ยนเป็นสีเหลืองดีกว่านะครับ มองเห็นชัดดี ก็เติมคำศัพท์ที่เหมาะสมลงไปในช่องว่างนะครับ blank แปลว่าช่องว่าง ก็มีภาพคือวัด มีภาพโรงเรียนนะครับ มีภาพธนาคาร โรงแรมนะครับ นักเรียนแปลให้ได้นะครับนะ คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้นะลูกนะ วัดโรงเรียน ธนาคาร โรงแรม ตลาด แล้วก็โรงหนังนะครับ แล้วก็ชื่อถนน ชื่อถนนว่ามาดีนะครับ ก็ให้เรามาตอบคำถามข้างล่าง ข้อ เจ็ด นะครับนะก็คือ school is โรงเรียนนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ เออโรงเรียนอยู่อย่างไรกับวัดนะครับ ถ้าขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งก็โรงเรียนจะอยู่ติดกับวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้เป็นคำว่า near ก็ได้นะครับ ใช้ near ได้ใช้ next to ได้ใช้ close ได้นะครับอ่าไหนๆก็คุณครูนึกขึ้นมาได้ก็เขียนเลยนะครับ ใช้ close to ก็ได้นะครับ is close to นะครับ เนี่ยพอเคาะสองศัพท์ปั๊บมันก็จะกลายเป็นตัวใหญ่นะครับ ต้องกลับมาแก้ต้องให้เป็นตัวเล็กนะครับ อยู่ในประโยค close to ได้นะครับ near ได้ next to ได้นะครับนะครับลูกตอบได้ทั้งสามอย่างเลย ก็แปลว่าใกล้ทั้งหมดเลยนะครับ ใกล้หรือถัดไปหรือชิดนะครับนะ นี่ก็แปลว่าใกล้ชิด นี่ก็แปลว่าถัดไป นี่ก็แปลว่าใกล้ใช้ได้หมด ข้อที่สอง the bank is in front of the hotel อันนี้ใช้ in front of อย่างเดียวนะครับ ธนาคารจะอยู่ด้านหน้าของโรงแรมนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ก็ใช้ in front of. The market is behind the movie theater. The market นะครับ ตลาดก็ตอบได้อย่างเดียวนะครับ is behind คืออยู่ด้านหลังโรงหนังนะครับ อยู่หลังโรงหนัง เพราะเขาให้เทียบกับโรงหนังนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ ธนาคารเราก็จะได้ตอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ the market is opposite opposite แปลตรงกันข้ามนะครับ is opposite the bank อยู่ตรงข้ามกับธนาคาร ถ้าขอให้เทียบกับธนาคารนะ หรือถ้าเขาให้เทียบกับโรงแรม เราก็บอกว่า in front of the hotel in front of นะครับ พูดเร็วๆ ข้อสุดท้ายนะครับ the movie theater โรงหนังนั้น is on the Madi Road ขอให้ตอบชื่อถนน เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่บนนะครับนะ อยู่บนถนน อยู่บนถนนนี่คุณครูเคยพูดตลกแล้วนะครับนะ ไม่ใช่มาวางตั้งอยู่บนถนนทับทางรถวิ่งนะไม่ใช่นะครับนะ ก็คืออยู่ข้างถนนนั่นแหละ แต่เขาใช้ว่า on นะครับ ก็คือไปบนถนนสายนี้แล้วก็จะเจอโรงหนังนั่นเองเขาก็เลยเรียกว่า on Madi Road นะครับ นี่คือเขาเรียกว่าการบอก direction นะครับนะ คือการบอกทิศทาง ของสถานที่ต่างๆนะครับ ลูกพยายามจำคำเหล่านี้เอาไว้นะครับนะว่า close to, next to, near, in front of, behind นะครับ on หรือไม่ก็ opposite นะครับ นักเรียนก็สามารถนำมาใช้ได้ opposite แปลว่าตรงกันข้ามนะครับ แปลว่าตรงข้ามนะครับนะ อ่าคำศัพท์นี้ก็ใช้ได้ แล้วอะไรอีกนะครับ อีกหลายคำศัพท์นะครับในการบอกสถานที่เนี่ย เราจะตอบว่ามันจะอยู่บนมุมถนนอย่างนี้ก็ได้นะ at the corner corner of Madi Road ก็ได้นะครับ หรือ you can go straight on Madi Road คุณสามารถเดินตรงไปบนถนนสายนี้ around fifty meters ราวห้าสิบเมตรนะครับ The movie theater is on your left hand โรงหนังก็จะอยู่ด้านซ้ายมือของคุณ ก็แล้วแต่จะพูดนะครับในการแนะนำทิศทางให้กับฝรั่ง หรือกับคนที่พูดภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับ แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ก็จะจบหนังสือเล่มนี้ แล้วก็คุณครูจะไปทำต่อ ซึ่งค้างอยู่นะครับของหนังสือ The New World One นะครับ เป็นหนังสือของชั้นนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ ซึ่งคุณครูทำไว้ถึงหน้าที่ ห้าสิบ ก็ขอฝากด้วยนะครับนะ ลูกๆที่เรียนอยู่ป .สี่ ใครที่มีพี่หรือเพื่อนของพี่หรือใครก็แล้วแต่นะครับที่เรียนอยู่ม หนึ่ง ที่ใช้หนังสือ New World One ตอนนี้รู้สึกว่า New World One นักเรียนจะเข้ามาติดตามดูคลิปน้อยไปนิดหนึ่งนะครับนะ อาจจะยังไม่ค่อยทราบกันนะครับ ถ้าทราบแล้วก็เข้ามาดูนะครับนะเข้ามาในช่อง krunan Channel นะครับ ก็จะเจอนะครับคุณครูนี่ได้ทำคลิปไว้เยอะแยะเลยนะครับนะ ตอนนี้ในช่อง krunan Channel เนี่ย คลิปนี่เดี๋ยวคุณครูลองเช็คดูนะครับนะว่าตอนนี้กี่คลิปแล้ว นะครับนี่ออกนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่า สตรีมสด เนื้อเรื่องที่คุณครูเตรียมไว้เนี่ยจบลงไปแล้วนะครับนะ ก็เลยอยากจะ ดูรายละเอียด นี่นะครับมีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คลิปแล้วนะครับนะในช่อง krunan เนี่ย นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนต้องการที่จะหานะครับนะว่า หน้านั้นหน้านี้อยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่ามีนักเรียนถามเข้ามาเกือบทุกวันนะครับ ว่าจะหา คลิปหน้านั้นหน้านี้นะครับให้ลูก กดลงไปตรงนี้สำหรับเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับนะถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็ลูกก็ดูเครื่องหมายนะครับนะเครื่องหมายเนี้ยนะครับแล้วพิมพ์ลงไปเลยนะครับว่า New Say Hello นะครับ New Say แล้วแต่หนังสือนะครับถ้าลูกใช้หนังสือ Access สาม นะครับที่คุณครูสอนหรือใช้หนังสือ Incredible English ของชั้นป .สี่ นะครับ แหมตัวอักษร เป็นตัวใหญ่นะครับเราต้องตัวเล็ก New Say Hello สี่นะครับแล้วก็เขียนคำว่าหน้าเป็นภาษาไทยนะครับ หน้าเท่าไหร่เดียวหน้าสามสิบอย่างนี้นะครับใส่เลขสามสิบลงไปแล้วเคาะ enter เลย ก็จะขึ้นมานะครับเห็นไหมครับเนี่ยหน้าสามสิบขึ้นมาทั้งในส่วนที่เป็นอ่า workbook แล้วก็ส่วนที่เป็น student book นะครับนะ คุณครูเคยแนะนำไปแล้วนะครับอีกสองวิธีนั่นก็คือให้กดเข้าไปใน playlist ตรงนี้ก็ได้นะครับนะ ก็จะเจอเลยนะครับนี่คุณครูได้แบ่งไว้แล้วว่า New Say Hello ป หก นะครับ New Say Hello ป หก New Say Hello ห้า ป ห้า นะครับทั้งในส่วนที่เป็น Workbook นะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหน้า และ Student Book มีหนึ่งร้อยสี่หน้านะครับนี่ของป สี่ ใน Workbook นะครับคุณครูอัปโหลดอัปโหลดลงไปแปดสิบสามหน้านะครับตอนนี้สอนได้ถึงหนึ่งร้อยหน้าแล้วนะครับ ก็จะตัดไปอัปโหลดลงในช่องของคุณครูนะครับคลิปละหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าขอเน้นนะครับคลิปละหนึ่งหน้าเท่านั้นนะครับนะอย่าไปกดคลิปทีเดียวหลายหน้านะครับก็จะไม่เจอ อันนี้ก็ในส่วน Student Book ก็จบไปแล้วนะครับมีแค่แปดสิบหกหน้านะครับนะ เออไม่ใช่แปดสิบหกหน้านะครับมีอ่าเก้าสิบแปดหน้านี่คุณครูยังไม่ได้อัปเดตนะครับนะยังไม่ได้นำมาใส่ให้ครบ โอเคนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะท่านผู้ชมทุกๆท่าน แล้วก็นักเรียนทุกๆคนนะครับนะที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องครูอภินันท์นะครับ คุณครูก็รู้สึกภูมิใจนะครับนะที่ช่วงนี้เนี่ยมีผู้คนเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องของคุณครูในวันละร้อยกว่าคนนะครับนะ แม้จากที่เมื่อก่อนนี้ไม่มีเลยนะครับคำว่าไม่มีเลยนี่คือคุณครูก็เช็คทุกวันเลยนะครับเมื่อไหร่จะถึงพันกันสักทีนะครับนะ เพราะลุ้นนะครับนะกว่าจะถึงพันนี่หนึ่งปีกับสองเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับ โอเคครับเนี่ยนะครับนะไม่ใช่อย่างโน้นอย่างนี้นะครับถ้าเห็นว่าช่องครูอภินันท์เนี่ยสอนแล้วเข้าใจหรือว่าสอนแล้วเนี่ย มีสาระมีประโยชน์นะครับพอที่จะแนะนำให้กับคนอื่น เข้ามาดูได้นะครับนะ ถือว่าเป็น ช่องที่มีประโยชน์นะครับ ถ้าถ้าลูกนึกอย่างนี้นะครับนะก็สามารถที่จะบอกต่อได้เลยคุณครูไม่ได้ไม่ได้บังคับหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่เป็นการ เชื้อเชิญหรือเป็นการบอกกล่าวนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกๆที่เข้ามาเรียนหรือว่าคุณครูบาอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่นะครับนะเพราะมีคุณครูบาอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะครับที่นำเอาคลิปของคุณครูเนี่ยไปส่งให้นักเรียนนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณบาอาจารย์คุณครูบาอาจารย์ท่านนั้นมากๆเลยนะครับเพราะนักเรียนเขียนคอมเมนต์มาเล่าให้ครูอภินันท์ฟังว่าครูที่โรงเรียนที่สอนวิชาภาษาอังกฤษหนูเนี่ยนำคลิปครูอภินันท์ส่งมาให้หนูดูโอ้หนูชอบมากเลยตอนนี้หนูติดตามให้แล้ว นั่นก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าช่องครูอภินันท์นี่ถือว่าเป็นช่องที่เสริมก็แล้วกันนะ เป็นเป็นช่องที่สอนเสริมให้กับนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นวิชาความรู้เราจะเรียนเสริมจากครูบาอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะครับลูกนะ ถือว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นเลยโอเคครับวันนี้ก็ออกนอกเรื่องมาเยอะแยะก็เป็นการพูดคุยกันบ้างนะครับนะ เพราะว่า เอกสารที่เตรียมไว้มันหมดแล้วนะครับก็พูดคุยกันบ้างในการสตรีมสดกับท่านผู้ชมกับนักเรียน นะครับผม บางคนยังไม่ทราบนะครับนะว่าคุณครูอภินันท์เนี่ย ในช่องนะครับนะก็จะสอนเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับนะเน้นนะครับนะสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นและก็ ที่ทำมานะครับนะที่ทำมาแล้วมาแล้วเนี่ยคือนำหนังสือเรียนเลยนะครับนะเป็นช่องที่นำหนังสือเรียนมาสอนให้กับนักเรียนซึ่งคุณครูก็ไม่ได้ค้นหานะครับนะใน YouTube ว่ามียูทูบเบอร์ท่านอื่นทำอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะครับคือเอาหนังสือเรียนมาสอนให้เลยแล้วสอนให้ทุกหน้า แล้วนักเรียนจะหาคลิปของคุณครูก็สามารถที่จะเขียนชื่อหนังสือนะครับแล้วก็ใส่หมายเลขหน้าลงไปได้เลยนั่นก็คือเช่นหนังสือ New Say Hello โฟร์ ก็เขียน New Say Hello โฟร์ แล้วก็เขียนหน้าหนึ่งหน้าสองทีละหนึ่งหน้านะครับนะเคาะ Enter เข้าไปก็จะเจอคลิปของคุณครูเพราะว่าคลิปของคุณครูตอนนี้มี หนึ่งพันสองร้อย กว่าคลิปนะครับถ้านักเรียนไปไล่หาแต่ละคลิปเนี่ยหาไม่เจอนะครับเพราะมันเยอะ นะครับ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้แนะนำบอกต่อนะครับนะถ้าเห็นว่าช่องของครูอภินันท์เนี่ยมีสาระมีประโยชน์นะครับ โดยการนำเอาหนังสือเรียนของตอนนี้นะครับที่คุณครูอภินันท์ทำมาแล้วนะครับแล้วก็ ส่วนมากจบไปแล้วทั้งเล่มนะครับ ก็คือ อ่า เอ็กซ์ เอส สาม นะครับ เอ็กซ์ เอส สาม หรือ เอ็กซ์ เอส สาม นะครับ เป็นวิชาภาษาอังกฤษของชั้นม สาม ซึ่งทำเป็นคลิปแรกเลยนะครับนะ มี แปดสิบ กว่าหน้าก็จบไปแล้วตั้งนานนะครับนะ แล้วมาช่วงหลังนี้ก็ทำ New Say Hello นะครับ ทั้ง สี่ ห้า หก ก็คือตั้งชั้นป สี่ ป ห้า ป หก ป ห้า ป หก จบไปแล้วนะครับ ทั้ง Student Book แล้วก็ Workbook ส่วนป สี่ นะครับ Student Book จบไปแล้ว Workbook ก็วันนี้มาสตรีมสดกันจนถึงหน้าที่ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ทำคาอยู่ก็คือ New World วัน นะครับ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับ ก็ทำได้ถึงหน้าที่ ห้าสิบ ก็จะทำให้จบเล่มอีกเหมือนกันนะครับนะ พอจบเล่ม New World วัน แล้วก็จบเล่ม New Say Hello โฟร์ ในส่วนที่เป็น Workbook ก็ตอนนี้ยังไม่มีหนังสือใน ในในเป้าหมายนะครับที่จะนำมาทำแต่ก็มีท่านผู้ชมเขียนมานะครับ แนะนำมาว่าให้ทำเล่มนั้นเล่มนี้เดี๋ยวนะครับ คุณครูก็จะรับไว้พิจารณาและจะขอ อทำหนังสือเพื่อขออนุมัติจากสำนักพิมพ์นะครับ ถ้าสำนักพิมพ์ไหนอนุมัติมาก่อนก็จะทำเล่มนั้นนะครับ จึงเรียนให้ท่านผู้ชมทราบตามนี้ โอเคครับ วันนี้ก็พูดนอกเรื่องทักทายนะครับ ถือว่าเป็นการทักทายพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับนะ ช่วงนี้โควิดนะครับนะ ก็โรงเรียนยังไม่เปิด ลูกๆต้องเรียนออนไลน์นะครับผมนะเน้นนะครับต้องเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นก็อย่าขาดนะครับนะ ที่คุณครูก็ท่านสอนประจำเนี่ย ให้เข้าไปเรียนนะลูก โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการสตรีมสดหรือการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.